สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรักษาดินแดนของผมที่ประเทศไทยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยผมเรียนครบทั้ง3ปีเลยนะครับรักษาดินแดนนะฮะก็ตามที่เขากำหนดนะฮะ ก็มีหลายๆสิ่งที่ผมคิดว่ามันก็สนุกดีนะครับในสมัยก่อนแล้วก็หลายๆคนเวลาได้ยินเรื่องของรักษาดินแดนก็คงจะบางคนก็ไม่อยากจะเรียนบ้างบางคนก็รู้สึกว่าโอ้มันลำบากเราจะไปลำบากอะไรแบบนั้นนะฮะหรือบางคนก็ไม่อยากจะไปเขาชนไก่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกๆคนจะต้องไปตอนช่วงปีสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราครบ3ปีเราก็ไปเขาชนไก่กันนะฮะในนี้ผมเรียนครบนะครับแล้วก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามัน ตอนนั้นจริงๆก็คือคิดถึงประสบการณ์เก่าๆมันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ในช่วงที่เรียนอยู่เนี่ยก็ มีหลายๆหลายๆอย่างนะครับที่ผมคิดว่ามันสำหรับผมนะครับผมก็ได้ยินมานะครับจากรุ่นพี่หลายๆรุ่นว่าโอ้ไปเขาชนไก่มันลำบากนะมันร้อนอาหารก็ไม่ค่อยมีกิน ต้องฝึกหนักต้องเจอแดดดำ อะไรสารพัดนะครับบางทีฝนตกก็เปียกๆนะครับตกน้ำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเขาก็เล่ากันมานะครับหรือแม้กระทั่งพ่อของผมเองนะครับก็สมัยก่อนเขาก็เรียนเหมือนกันนะครับแล้วเรียนสมัยก่อนพ่อบอกว่าโอ้ไปกิน มันไม่ได้อาบน้ำนะไปแล้วก็นี่หรือไอ้วันที่ได้อาบน้ำเขาก็ เป่านกหวีด2-3 ที2-3 ปีเสร็จไม่เสร็จก็ออกไปจากห้องน้ำไม่ให้เข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางทีกินน้ำก็มีหนูอยู่ในแท้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับพ่อก็เล่ามานะฮะ ไอเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะเยอะแยะอะไรกันขนาดนั้นมันน่ากลัวขนาดนั้นมันจะลำบากขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ ก็ ตอนนั้นเนี่ยเวลาที่ผมรู้ข้อมูลมาอย่างนี้ผมจะทำยังไงบ้างผมก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องเตรียมตัวละเราเตรียมตัวอะไรบ้าง ผมก็รู้แล้วว่า แน่นอนเขาชนไก่ได้ขึ้นชื่อว่ามันร้อนมันร้อนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นผมก็รู้สึกว่าถ้าเรามีน้ำไม่พอเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาแน่ๆเลยนะครับเราก็ทำยังไงให้น้ำมันพอมีเกลือแร่ติดตัวไหมเกลือแร่ผงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ติดตัวไว้แล้วบางทีเราไปเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องนอนเต็นท์นะครับนอนเต็นท์พื้นมันก็แข็งเราก็ต้องหาอะไรที่เป็นถุงนอนนะฮะเขาก็จะให้เอาถุงนอนไปผมก็จะเลือกเอาถุงนอนที่มันนิ่มหน่อยนอนแล้วสบายนะครับ แล้วเขาบอกว่ากลางวันมันร้อนแล้วกลางคืนมันหนาว ผมก็ได้ความคิดอย่างหนึ่งเลยครับว่า อ๋อกลางวันมันร้อนใช่ไหมถ้าอย่างนั้นกลางคืนมันจะหนาวอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะหาอะไรสักอย่างที่ไปเก็บ กักความร้อนในช่วงเวลากลางวันกลางคืนมันจะได้อุ่นนะฮะผมก็เตรียมเลยครับขวดน้ำเตรียมกระติกน้ำนี่แหละนะฮะเอาไป2อันอันนึงเนี่ยก็คือ เวลาที่ผมเจออากาศร้อนผมก็จะตั้งไว้ข้างนอกให้มันร้อนๆเอาไปกลางคืนก็จะมีน้ำอุ่นเอาไปซุกไว้ในที่ผมนอนนะครับมันจะอุ่นนะครับส่วนตอนกลางคืนผมก็จะคิดเลยว่าอ๋อเนี่ยเอาขวดน้ำมาตั้งไว้ข้างนอกมันจะได้เย็นตอนเช้าเนี่ยเอา ขวดน้ำเย็นเทใส่กระติกแล้วไปฝึกมันก็จะมีน้ำเย็นกินนะครับผมก็เตรียมตัวแบบนี้นะหรืออีกอย่างหนึ่งที่เตรียมตัวก็คือเรื่องของการอาบน้ำเพราะว่าผมได้ยินมาเยอะมากเลยว่า ทหารเขาจะอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เป่านกหวีด10 ปิด10 ทีเสร็จไม่เสร็จไม่รู้ออกไปจากห้องน้ำนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้เราอาบน้ำได้เร็วขึ้นนะครับผมก็เตรียมเลยนะ เตรียม มีถุงใบหนึ่งซึ่งมีอุปกรณ์อาบน้ำครบทุกอย่างเลยนะครับอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ผ้าเช็ดตัว กางเกงใน ยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ยาสระผมให้ครบทุกอย่างมัดไว้ในถุงถุงเดียวนะครับทำให้เวลาที่เราหยิบอะไรเนี่ยมันง่ายมากก็คือผมหยิบไปถุงอันเนี้ยอันเดียวแล้วก็วิ่งไปได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาไปหยิบของทีละอย่าง2อย่างเนี่ยผมก็เตรียมไว้ละมัดไว้เรียบร้อยใส่เป้ไว้ก่อนไปนะครับ แล้วก็พวกยาต่างๆเนี่ยก็เอาไปเผื่อนะครับเผื่อว่าเราเจ็บป่วยเราก็จะได้รักษาตัวเองได้นะครับ บางคนก็รู้สึกว่า เอาขนมไปเนี่ย มีคนเขาเตือนมาว่าเดี๋ยวไปถึงเนี่ยเขาก็จะต้องเทเป้ออกมาแล้วก็ขนมทุกอย่างเขาจะต้องตรวจดูว่ามันอยู่ในเป้เราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้แนะนำท่านให้มีความคิดขี้โกงหรืออะไรนะครับแต่คือสำหรับผมสมัยนั้นผมก็ขี้โกงเหมือนกันเพราะว่าผมก็อยากทานขนมอยากจะทานของอร่อยแต่ว่าทำยังไงให้เขาตรวจจับไม่เจอผมก็เป้รอดอเนี่ยแหละครับที่เขาซื้อที่เขาบังคับซื้อมาส่วนหนึ่งที่เราต้องเอาไปด้วยนะครับผมก็เอามาดัดแปลงนะครับ โดยการเย็บต่อเติมด้านในให้เป็นกระเป๋าลับนะฮะ ซึ่งมองเปิดข้างนอกมองออกไปมองเข้าไปข้างในมันก็จะไม่เห็นว่ามีกระเป๋าลับอยู่ข้างในนะครับเวลาเทมันก็ไม่หกออกมาอยู่ดีเวลาเขย่ามันก็ไม่มีเสียงเพราะผมทำให้มันไม่มีเสียงได้นะครับก็ต่อเติมอยู่ข้างในจนมองไม่เห็นแล้วผมก็เอาขนมยัดไว้ในนั้นเรียบร้อยนะครับเอาไปก็ <laughs> เป็นแบบนี้นะครับเป็นเป้พิเศษที่ผมทำของผมเองก็คือไปต่อเติมด้านในให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องของที่เขาบอกว่าโอ้ลำบากมากเลยต้องแบกปืนหนักๆหรือว่าออกกำลังกายต้องไปวิ่งที่ร้อนๆหรือว่าไต่เชือกไอ้ตรงนั้นเนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้กังวลอยู่แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราชอบนะครับเราชอบไปออกกำลังกายเราชอบไปวิ่งเราชอบวิดพื้นชอบทำสควอตต่อให้บอกทำ100 ทีผมก็ทำได้อยู่ดีผมก็รู้สึกว่า มันตรงนั้นมันไม่น่าจะลำบากเราเนาะมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราง่ายและเป็นสิ่งที่เราชอบนะผมก็เตรียมตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอไปจริงๆเนี่ย คือจริงๆมันเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าดีมากนะครับเราก็สนุกมากกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำไปนะอย่างตอนผมไปถึงเนี่ยอันแรกโดนก่อนเลยคือไอ้เป้นี่แหละครับที่ไปถึงเขาให้ ก็จะมีทหารมาจับเปิดเป้เทลงมาเททุกเป้เทแล้วก็เขย่าเขย่า ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมต่อเติมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นกับกระเป๋าผมมองออกไปจากข้างนอกถ้าคนที่ไม่รู้กลไกข้างในก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอ๋อข้างในมันมีของอยู่ด้วยนะมีขนมซ่อนอยู่ก็ไม่เจอนะครับ <laughs> ก็ไม่เจออยู่ดีนะฮะทำอย่างเงี้ยก็ไม่เจอนะฮะ อย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ ตัวกระติกน้ำผมก็เอาไปแล้วผมก็มีกระติกน้ำอยู่อันนึงที่เป็นกระติกน้ำสำรองที่เอาไปอันนั้นเขาไม่ว่าอะไรเขาเอาไปได้อยู่แล้วนะครับเขาก็ไม่ได้ห้ามผมเอาไปนะ ตัวกระติกน้ำเนี่ยที่ติดตัวข้างๆตัวมันจะมีเหมือนกับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กตัวเป็นคล้ายๆถังเหล็กอันนึงซึ่งเอากระติกน้ำใส่เข้าไปด้านในซึ่งไอ้ถังเหล็กเนี่ยต่อไปก็จะเอาไปทำเหมือนต้มทำอาหารกินได้นะครับตรงนั้นผมก็จะใส่พวก เกลือแร่เวลาที่ผมไปในที่ร้อนๆเนี่ยเราจะได้มีเกลือแร่เวลาเราเสียเหงื่อมากๆเราจะได้ไม่เพลียนะครับผมก็เอาเกลือแร่ยัดไว้ในนั้นแล้วก็เอากระติกน้ำวางทับซึ่งมันเล็กก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครสังเกตอยู่ดีนะครับที่สำคัญผมก็มีที่เก็บอีกที่หนึ่งก็คือในหมวก <laughs> รอดอผมก็ทำเป็นช่องลับไว้เหมือนกันนะครับเอาใส่พวกของพวกนี้ใส่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆ เป็นตัวตีนตุ๊กแกครับที่มันเปิดปิดได้นะไม่ใช่ซิปนะครับตีนตุ๊กแกเหมือนกับรองเท้าที่ หนีบปุ๊บแล้วก็มันก็ปิดนะครับก็ซองอะไรเล็กๆผมก็ใส่พวกซองพวกนี้ไว้ข้างในได้นะครับเป็นลูกอมเป็นขนมอะไรก็ได้ผมก็จะติดไว้ข้างในนะ ใส่หมวกก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วครับใส่ไว้ตรงนั้นตรงนี้ก็มีของเรียบร้อยนะครับ มีทุกอย่างเรียบร้อยเท่านั้นเองนะเราเตรียมตัวดีนะ เวลาไปถึง แล้ววันแรกเขาก็ให้ไปเซตเต็นท์นะครับผมก็ต้องดูก่อนเลยว่าไอ้เต็นท์ตรงนั้นเนี่ย เขาจะเหมือนตอนสมัยผมเขาเลือกให้มั้งครับเลือกให้เลือกเต็นท์แต่ผมไม่ได้เลือกเองนะผมก็เลยดูก่อนเลยว่ารอบๆเต็นท์เนี่ยเพราะว่าผมกังวลอย่างหนึ่งเวลาที่ฝนตกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฝนตกเนี่ยบางทีมันเละเทะแล้วก็น้ำมันมาแถวๆนั้นได้นะครับหรือว่ามีมดมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่ามีรังมดหรือเปล่านะครับผมก็ดูก่อนเลยว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันมีผมจะได้พยายามกระเถิบเต็นท์ผมไปที่อื่นนะครับ ซึ่งผมดูแล้วโอเคมันไม่มีรังมดมันไม่มีแมลงอะไรมาอยู่แถวนั้นมันเป็นที่โล่งๆที่แบบมีแต่แดดส่องอย่างเดียวแล้วก็รอบๆนั้นเนี่ยเวลาถ้าน้ำท่วมมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าของผมมันเป็นเนินขึ้นมานิดนึงดังนั้นเนี่ยไอ้เต็นท์ผมเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหานะถือว่าโอเคเรียบร้อยละเข้าไปในเต็นท์ก็คืออยู่กับเพื่อน2คนนะ ก็เราก็ ดูเลยว่าเพื่อนคนไหนมันอยู่เต็นท์ตรงไหนบ้างเพราะว่าเผื่อเราจะติดต่ออะไรอย่างเงี้ยกันนะครับเพราะก็ ช่วงนั้นนี่ก็คือ เราก็เตรียมการให้เรียบร้อยก่อนในเต็นท์เข้าไปปุ๊บผมก็รีบก่อนเลยว่าเราต้องแน่ใจว่าถ้าฝนตกเนี่ยมันไม่เข้ามาในเต็นท์เราเราต้องปูเราต้องหาทุกซอกทุกมุมว่ามันมีรูอะไรอยู่หรือเปล่านะครับผมก็เอาเป็นผ้าพลาสติก เป็นคล้ายๆกับ ผ้าที่เขาเอาไว้เดินป่าครับที่ไปรองบนพื้นน่ะอีกทีหนึ่งคือเตรียมเข้าไปอยู่แล้วไปรองไว้ในเต็นท์เพราะว่าเผื่อมันมีรูให้น้ำเข้าแล้วเราไม่เห็นนะครับผมก็จะไป ปิดวางไว้ตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญคือ เตียงนอนนะครับ ไอตัวถุงนอนผมนี่แหละก็เตรียมไว้ให้ทุกอย่างดี ทำวางของต่างๆในเต็นท์วางให้มันเป็นระเบียบเป็นมุมที่เราจะหยิบของออกมาได้ง่ายๆโดยเฉพาะของที่ต้องเอาไปเข้าห้องน้ำก็คือมีพวกขัน สบู่ยาสีฟันทุกอย่างเนี่ย เอาไว้ที่เดียวผูกไว้ในถุงผูกไว้มุมนึงของเอาวางไว้มุมนึงของเต็นท์นะครับ เพราะเราจะได้เตรียมตัวเวลาที่เราจะต้องไปใช้งานมันนะครับ เพราะว่าอย่างวันแรกเนี่ย เอาเลยนะครับคือเขาก็ประกาศว่าเนี่ยไอตอนเวลาเท่านี้ให้ไปอาบน้ำได้ หรือฝึกอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ให้ไปอาบน้ำผมเนี่ยมาถึงเต็นท์วิ่งมาถึงเต็นท์คนแรกๆเลยพอถึงแล้วผมทำไงครับผมก็เปลี่ยนเสื้อเลยนะเปลี่ยนเสื้อเพราะเปลี่ยนง่ายอยู่แล้วเนื่องจากว่าผมเตรียมทุกอย่างไว้ในถุงใบเดียวนะครับทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ผมเปลี่ยนเสื้อเสร็จคนแรกวิ่งไปห้องน้ำคนแรกเลยไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำไม่มีแม้กระทั่งทหารที่มาคุมนะครับผมก็อาบน้ำอย่างสบายใจแบบสบายใจมากๆเลยเพราะว่าอาบไปคนแรกอาบเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ล้างตัวทุกอย่างสะอาดหมดแล้วก็พอผมเพิ่งอาบผมอาบกำลังจะเสร็จเนี่ยเพื่อนๆเพิ่งจะเข้ามาเองเพราะว่าผมเร็วกว่าเขานะครับ แล้วก็พอเพื่อนเข้ามาสักพัก ผมก็รู้สึกว่าก็วันนี้มันร้อนมาทั้งวันแล้วเราอาบเรียบร้อยเราก็อยู่ตรงนั้นราดน้ำเล่นอีกนิดนึงแล้วกันเราจะได้เย็นเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับหลังจากนั้นทหารก็เข้ามาก็เอาละผู้คุมก็มานับเป่านกหวีดไอ้10ทีเนี่ยครับพอเป่า10ทีปุ๊บของผมเสร็จตั้งนานแล้วผมก็ออกไปอย่างสบายๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยนะฮะ เราก็เตรียมตัวแล้วพอหลังจากที่ผมเสร็จออกไปเนี่ยก็มีหลายๆคนทยอยกันเข้าไปเพื่อนของผมนี่ลำบากนะครับเพราะบางคนเนี่ยคือเขาเป่าปิด10ปีนี่ ยังสบู่ติดหัวอยู่เลย <laughs> นะครับก็ทำไงได้คือเขาจะต้อง ก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องออกไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอกลางคืนดึกๆเขาก็แอบจากเต็นท์เนี่ย แอบไปอาบน้ำตอนดึกๆซึ่งหนาวนะครับหนาวแล้วก็ถ้าผู้คุมจับได้ก็โดนกลิ้งอยู่แถวนั้นนะครับซึ่ง ก็เราก็ไม่อยากโดนแต่ว่าเนื่องจากเราเตรียมตัวมาดีไอ้ของพวกนี้มันก็เลยทำอะไรเราไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราอาบน้ำเร็วเราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ผมไปที่นั่นนะไออันที่ลำบากที่สุดของผมก็คือการกินข้าวนะครับเพราะว่าคือผมกินช้านะโดยปกติเนี่ยผมจะเป็นคนเคี้ยวข้าวละเอียดมากเลยถ้ามันไม่ละเอียดผมจะไม่กลืนดังนั้นใน1คำเนี่ยผมจะเคี้ยวเลย30ครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปจนมันละเอียดแล้วค่อยกลืนนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรามีเวลากินข้าวจำกัดเนี่ยเราจะต้องรีบนะผมก็เลย ไม่รู้มันเกิดพลังอะไรขึ้นมานะทำให้ผมกินข้าวจากปกติผมก็กิน20นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยกิน5นาทีเสร็จเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อมากเลยเรากินเข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วก็แป๊บเดียวหมดก็ไปล้างถาดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดีนะครับเราก็เตรียมตัวมาดีนะฮะแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วที่สำคัญคือบางคนเนี่ยจะไม่กล้าเข้าห้องน้ำที่โน่นเพราะว่าเรากลัวว่าเขาห้องน้ำสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ดันกินยาไม่ให้ถ่ายไว้อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจแล้วผมก็เข้าไปได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ปกติดีนะครับ ส่วนเรื่องอาหารบางคนก็จะกินไม่ค่อยได้ไม่อร่อยกินโน่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ย คือของผมคิดว่าผมโชคดีมากเลยนะครับซึ่งผมไม่มีอะไรที่ผมกินไม่ได้นะครับยกเว้นของที่มันดิบหรือว่าของที่กินแล้วมันป่วยแน่ๆแต่เขาคงไม่เอาของแบบนั้นมาให้ผมกินอยู่แล้วถูกไหมฮะผมก็กินตามปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรผมกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับซึ่งถือว่าเราโชคดีนะครับ ทีนี้พอเขาให้ไปฝึกนะไปวิ่งข้างนอกร้อนๆไปไต่ สะพานที่มันเป็นเชือกนะครับมันก็จะมีเชือกที่ข้ามแม่น้ำเนี่ยมีเชือกอยู่2เส้นเส้นบนกับเส้นล่างที่ให้เราจับไต่ๆไปนั่นแหละครับนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากเพราะผมชอบปีนป่ายอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีทหารอยู่หัวท้ายคอยเขย่าให้เราตกน้ำให้ได้นะครับถ้าใครเดินช้าเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้คนที่เดินมาข้างหลังเนี่ยสามารถผลักไอ้คนข้างหน้าตกน้ำไปได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวลองดูซิว่าใครจะผลักเราตกได้หรือเปล่านะครับผมก็แกล้งนะว่า ก็วิ่งบนสะพานเนี่ยผมก็แกล้งเดินช้าๆแล้วมีคนมาถึงผลักยังไงก็ไม่ตกอยู่ดีเพราะว่าเรามือเหนียวใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมก็เลยโชว์เหนือว่าเราจะเกาะ2เส้นนี้ใช่ไหมเราจะไม่เกาะ เท้านะคือผมเนี่ยมีเชือกเส้นบนอยู่ด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เชือกอันหนึ่งที่เหยียบอยู่ด้านล่างนะครับ ก็พอคนมาถึงผมก็โหนตัวขึ้นไปเกาะเชือกด้านบนแล้วก็เอาเท้าพาดเหมือนในหนังนะครับแล้วก็ไถตัวอย่างนั้นไปแป๊บเดียวถึงเลยนะฮะผมคิดว่ามันสนุกดีด้วยนะครับ เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ วันสุดท้ายเนี่ยเขาให้วิ่งขึ้นตัวเขาชนไก่นะครับ ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกครับคือเขาบอกว่าใครจะไม่วิ่งก็ได้เพราะว่าบางคนก็ไม่อยากวิ่งมันสูงนะครับหรือบางคนก็รู้สึกว่าไหนๆมาทั้งทีก็วิ่งขึ้นไปละกันหรือบางคนก็บอกว่าจะวิ่งขึ้นไปทำไมเหนื่อยก็เดินขึ้นไปช้าๆเฉยๆแล้วกันเดี๋ยว มันก็ถึงเองนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับว่า วันสุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกว่า ไหนๆมาสักทีนึงละเพื่อความสนุก เราจะลองวิ่งเต็มที่ขึ้นไปดูนะครับก็วิ่งเต็มที่เราก็ขึ้นไปถึงคนแรกๆนะครับมีเพื่อนขึ้นไปถึงพร้อมๆกันประมาณ 2-3 คนแล้วก็ขึ้นไปถึงกลุ่มแรกนะไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วก็ สบายนะครับ อันนี้มันเป็นเพราะว่าเราเตรียมร่างกายมาพร้อมนะครับ คือเราชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ย ตอนนั้น ในหมู่โดนทำโทษบอกให้วิดพื้น50ที100ทีแล้วก็ <laughs> เราก็ทำอยู่แล้วนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆได้นะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหนาอะไร หรือสควอตหรือให้กระโดดกบให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนั้นก็เราก็เด็กอยู่ด้วยนะครับดังนั้นทำแล้วไม่มีปัญหานะครับ หรือมีประสบการณ์ช่วงที่เขาให้ไป นอนในป่า นอนในป่าเนี่ยจะไม่ได้อาบน้ำนะครับเขาจะให้ไปนอนอยู่ตรงกลางดินกลางทรายอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำให้เอาถุงนอนไปใบหนึ่งแล้วก็นอนอยู่ตรงกลางลานโล่งๆอย่างเงี้ยครับ ถามว่าผมทำยังไง พวกนั้นอ่ะเขาไม่ให้แปรงฟันไม่ได้มีที่ให้แปรงฟันชัดเจนไม่ได้มีแท้งน้ำไม่มีอะไรให้สักอย่างเลยนะครับผมก็เตรียมตัวมาดีเพราะว่าผมเอาไอ้ตัว ที่มันเป็นผ้าเปียกครับสำหรับทำความสะอาดร่างกายได้ นะฮะที่มันใช้แล้วทิ้งโดยที่เราไม่ต้องเอาน้ำล้างอะครับ ไม่แน่ใจว่ามันยี่ห้ออะไรเหมือนกันแต่ที่ไทยตอนนั้นผมก็ซื้อไปนะครับซื้อแล้วก็เอาติดตัวไปวันนั้นผมก็นี่เลยนะครับ ก็พอเข้าไปในถุงนอนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย คือเราก็เอาไอ้ผ้าเปียกเนี่ย คือเราก็แก้ผ้าอยู่ในถุงนอนนะครับเราก็เช็ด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 ทุกอย่างนะทำความสะอาดเรียบร้อยทำความสะอาดไอ้ เท้าเราเนี่ยทุกอย่างทุกซอกทุกมุมก็เรียบร้อยเหมือนกับอาบน้ำเลยครับแล้วก็ใส่เสื้อซึ่งผมแอบเอาเสื้อตัวใหม่ไปด้วยครับซ่อนไปเรียบร้อยนะครับก็ไปเปลี่ยนทำให้เราสดชื่นมากนะฮะแล้วก็ของพวกนี้เราก็ไปทิ้งได้ น้ำที่สำหรับแปรงฟันผมก็เตรียมมาซ่อนไว้อีกที่หนึ่งนะเราก็ได้แปรงฟันบ้วนปากทุกอย่างเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีแชมพูแห้งนะครับที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆสเปรย์ฉีดนะครับผมก็แอบเอาไปได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ของพวกนี้ถ้าเราเตรียมตัวดีไม่มีอะไรทำลายเราได้แน่ๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎไม่ได้ทำอะไรแย่ด้วยเขาให้ผมทำอะไรผมก็ทำนะครับวิ่งก็วิ่งนะครับไปอยู่ในป่าไปอะไรก็ทำตื่นไปยืนเวรยามผมก็ยืนบางคนก็รู้สึกกลัวความมืดแต่ผมรู้สึกว่า ก็ไม่เห็นมันมีอะไรน่ากลัวแล้วก็อยู่มืดๆเท่านั้นแหละ ก็จะมีคนเขาขู่ว่าเนี่ยมันมีเสือนะ <laughs> อยู่ข้างนอกแล้วก็ ตลกละมันจะมีเสือได้ยังไงนะครับถ้ามันมีเสือเนี่ยไอ้คนแรกที่ควรจะเผ่นก็คือผู้คุมนี่แหละครับเขาคงจะไม่อยู่แถวนั้นแน่นอนผมก็รู้สึกว่า หลอกใครไม่หลอกเนาะ <laughs> มาหลอกพวกเราได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ยืนตามปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับไอ้เรื่องนี้มันสอนให้ผมรู้ว่า นะครับถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน ให้เราพยายามเรียนรู้มันก่อนนะครับหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับอย่างผมหาข้อมูลให้เยอะที่สุดจากเขาชนไก่เนี่ยว่ามันเป็นยังไงประสบการณ์รุ่นพี่เป็นยังไงนะครับไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องอยู่ๆไปเราก็ไม่เตรียมตัวหาข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเราหาได้นะ ก็หาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ลองคิดว่าสถานการณ์เราจะเจออะไรบ้างเขาบอกว่าอ๋อไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้อาบน้ำผมก็เตรียมไอ้ผ้าเปียกเนี่ยแหละที่มันเป็นผ้าสบู่เปียกแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำล้างเขาบอกว่ามันจะต้องไปอยู่ที่ร้อนๆนะน้ำก็ไม่มีกินอย่างเงี้ยผมก็เตรียมพวกผงเกลือแร่ไปกลางคืนมันหนาวนะก็เตรียมถุงนอนอุ่นๆไปผมก็เตรียมละสลับกระติกน้ำอันนึงตอนที่ผมอยู่ ตอนไปฝึกตอนเช้ากลางวันเนี่ยก็ทิ้งกระติกไว้ข้างนอกให้มันร้อนๆกลางคืนจะได้มีน้ำอุ่นกินกลางคืนผมก็มีกระติกอันนึงทิ้งไว้ในเต็นท์หรือทิ้งไว้ข้างนอกให้มันเย็นๆตอนเช้าเราจะได้มีน้ำเย็นกินก็เตรียมตัวไว้แล้วอาบน้ำ10 ปิด เป่านกหวีด10 ที ไม่ได้กินไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมก็เตรียมตัวเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เราเตรียมตัวพวกนี้นะฮะดีนะออกกำลังกายเตรียมตัวไว้เพราะเรารู้ว่าไปเขาชนไก่มันก็หนักนะครับแต่ว่า ของผมเนี่ยเนื่องจากว่าเราสนุกกับมันอยู่แล้วเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปเขาชนไก่จริงผมสมัยก่อนอยากไปเขาชนไก่ด้วยครับนะเพราะว่ามันได้ไปลุยๆอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกนะครับเราก็ไปกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สนุก ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดนะครับผมก็รู้สึกว่า ของทุกๆอย่างเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวมาดีเรารู้ว่าอะไรที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เราลองจำลองเหตุการณ์ในหัวเรานะครับว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับแล้วเราแก้ไขไปตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้น ต่อให้มันไม่เกิดขึ้นมาจริงๆเราก็ได้เตรียมตัวไว้แล้วสำหรับทุกๆเหตุการณ์ดังนั้นเวลาเราไปเนี่ย มีน้อยมากที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันขึ้นมาเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ เราก็เรียบร้อยสบายนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังเล่นๆนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ไปเรียนรักษาดินแดนส่วนบางคนก็ไม่อยากเรียนบางคนก็รอไปจับใบดำใบแดงแล้วไปเส้นเอาอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับคือเอามาเล่าให้ฟังเล่นๆนะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ